คลิปนี้รีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักกันครับ ตัวนี้จะเอาไปใช้ในห้องฟิตเนสนะครับ เปิดเลยนะ คู่มือนะครับ แล้วก็ตัวชั่งน้ำหนักอันนี้ผมแกะ test มาแล้วนะครับ ตัวที่ชั่งน้ำหนักนะครับ ด้านหน้าเป็นกระจกนะ เป็นกระจกแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ สี่ จุด แล้วก็เป็นจอ จอใหญ่อยู่นะครับ นี่จอเบ้อเริ่มเลย ขนาดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ คูณกับ สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนที่ชั่งน้ำหนักทั่วไปนะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ สี่ จุด อ่า เหมือนกับเครื่องรุ่นทั่วไป แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ สาม เอ สี่ ก้อนนะครับ ไม่ได้แถมมาในชุดนะครับ พอวางบนพื้นเรียบแล้ว อ่า เครื่องจะ auto adjustment ให้เป็นศูนย์เองนะครับ ฟังก์ชันที่เด่นตัวนี้นะครับ ก็คือนอกจากชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ไว้วัดดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นขาวมีสีดำด้วยนะ ด้านหน้าตัวนี้เป็นกระจกนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์เท้านะ นะครับ แล้วก็จะมีเขียนตรงนี้ว่าห้ามใช้ชั่งซื้อขายนะครับ แล้วก็ auto on ถ้าสมมุติว่าเวลาเราใช้งานก็คือให้วางบนพื้นได้ สิบ วินาทีก่อน เราค่อยขึ้นไปเหยียบนะครับ แล้วก็มีเขียนเตือนนะครับว่าระวังเหยียบตรงกลางกับระวังลื่น อันนี้ก็แนะนำให้วางบนพื้นเรียบนะครับ พื้นต้องเรียบนะ อย่าวางบนพื้นขรุขระ เดี๋ยวค่าจะไม่ตรงนะครับ Fitdays ขึ้นมาที่เครื่องนะครับ แล้วก็จะกดลงทะเบียนก็ได้นะครับ หรือว่าเราแค่ทดสอบนะ โอเค ก็ข้ามๆไปนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้เชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์เนี่ยครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย มัน connect กันเองเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวเป็นโซ่ขึ้นมาข้างบนนะครับ ตัวนี้นะ แล้วพอผมกดเข้าไปที่แอปก็จะกดตามนะครับ อ่า มาดูค่าฟังก์ชันบนหน้าจอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปยืนให้ดูกันนะครับ ผมขึ้นไปยืน หน้าจอก็จะบอกน้ำหนักนะครับ ตอนนี้ผม เก้าสิบสองจุดสี่ นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์บลูทูธ แล้วด้านตรงกลางนะครับ เขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันสมดุลซ้ายกับขวานะครับ ตอนนี้เหมือนร่างกายผมซ้ายกับขวาไม่สมดุลกันนะครับ อ่า มาทางซ้ายซะเยอะ แล้วก็จะเป็นอัตราไขมันในร่างกายนะครับ อัตราการเต้นหัวใจ อัตราน้ำในร่างกาย น้ำหนักตัว บี เอ็ม ไอ มวลกระดูกนะครับ แล้วหลังจากนั้นหน้าจอก็จะดับ ส่วนค่าเมื่อกี้นะครับ ที่ชั่งก็จะมาโผล่ในมือถือบันทึกไว้นะครับว่านี่วันนี้เวลานี้นะครับ น้ำหนักเท่านี้ บี เอ็ม ไอ เท่านี้นะครับ ไขมัน ยี่สิบเก้าจุดสาม ที่แดงนี่คือไม่ดีหมดเลยนะครับ มวลไขมัน ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็ น้ำหนักไม่รวมไขมันถ้าเป็นน้ำหนักตัวเปล่าๆจะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสาม กิโลกรัมนะครับ คือผมต้องลดน้ำหนักจาก เก้าสิบสอง ให้เหลือ หกสิบห้า ถึงจะเป็นร่างกายสมดุลนะครับ แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจปกตินะครับ นี่ เก้าสิบสี่ การสูบฉีดโลหิตนะครับ อ่า สามจุดสอง ลิตรต่อนาที มวลกล้ามเนื้อ หกสิบสาม กิโลกรัม มวลกล้ามเนื้อ อัตรากล้ามเนื้อ แล้วก็มวลกระดูกนะครับ ปริมาณโปรตีน โปรตีน ปริมาณน้ำ น้ำในร่างกาย ไขมันใต้ผิวหนัง พลังงานขั้นพื้นฐาน อายุร่างกาย น้ำหนักมาตรฐานนะครับ ระดับความอ้วน แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เป็นโรคอ้วน เราก็สามารถแชร์ได้ และเราสามารถบันทึกเป็นรูปนี่นะครับ เก็บไว้ดูได้ แต่ถ้าเราไม่เปิดแอปนะครับ ถ้าเราไม่เปิดแอปล่ะ เราจะได้แค่น้ำหนักกับ balance ร่างกายนะครับ เราจะได้น้ำหนักกับ balance ร่างกาย นี่ผมเอามือกดนะ ส่วนค่าอื่นๆก็คือจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่เปิดแอป เห็นไหมครับ ค่าอื่นจะไม่ขึ้น เพราะว่าเครื่องจะไม่รู้อายุเรานะครับ ต่อไปมาทดสอบโทรศัพท์เครื่องที่สองนะครับ เครื่องแรกผมปิดบลูทูธก่อน แล้วก็เครื่องที่สองลงแอปครับ หลังจากนั้นเปิดแอปครับ แล้วก็ขึ้นชั่ง แล้วก็จะมีปุ่มว่า Connect นะครับ โดยไม่ต้อง pair บลูทูธอะไรเลยนะ ข้อมูลก็จะขึ้นเหมือนกันครับ ฉะนั้นเครื่องชั่งหนึ่งเครื่องสามารถใช้ได้กับ user หลายคนครับ เหมาะกับฟิตเนสมาก อันนี้เป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าตาชั่งนะครับกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็สูงนะครับอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็จะมีความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ นี่ตัวตาชั่งหนัก หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัม ใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ สี่ก้อน แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ ได้อยู่ที่ ห้า กิโลกรัม จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยน unit ได้เป็นปอนด์เป็นกิโลนะครับ ความแม่นยำนะครับ ช่วง ห้าสิบ กิโลกรัมเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม ช่วง หนึ่งร้อย กิโลกรัมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ เป็นบวกลบนะ อันนี้หน้าจอคร่าวๆนะครับ ถ้าขึ้น แอล โอ ก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ ตัวนี้ Error ก็คือน้ำหนักเกินนะครับ แล้วก็ตัว C นี่คือให้ปรับค่ามาตรฐาน ตัวนี้นะครับ แล้วส่วนฟังก์ชันที่เขาแสดงผลนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ปริมาณแบตเตอรี่ การเชื่อมบลูทูธ หน่วยน้ำหนัก ฟังก์ชันสมดุล อัตราไขมันร่างกายนะครับ อัตราน้ำในร่างกาย อัตราการเต้นหัวใจ น้ำหนักตัว บี เอ็ม ไอ มวลกล้ามเนื้อ แล้วก็มวลกระดูกนะครับ หน้าจอก็แสดงแบบนี้อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ถ้าเป็นแอปอื่นๆนะครับ ก็ต่อกับ Apple Fit ได้ ต่อกับ Google Fit ได้นะครับ แล้วก็ต่อกับ Fitbit ได้นะครับ อย่างนี้ โอเคครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็กดที่ลิงก์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ